ครับ ทุ่นตัวนี้เป็นทุ่นของ อาจารย์หน่อยมิล่านะครับ นะจังหวะตอกนะครับเห็นไหมครับโดนนะครับนี่นะครับ เต็มปากนะครับ ลองครับโอ้ไหลนะครับ สดนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก้ามปู ครับผม มาอีกแล้วนะครับ อ่างแม่ออนครับผม วันนี้ก็มาประมาณสัก5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ลองตกไป 2-3 ไม้ ได้ปลามา2 ตัวนะครับ แต่วันนี้จะลองตั้งกล้องดูอีกทีนะครับผม นี่ค่อนข้างจะ มาช้ากว่าเมื่อวานนะครับ
ชมคลิปใหม่ๆได้ที่นี่ ข่าวสารตกปลาหมายธรรมชาติ
โอเค กันเลยครับ วันนี้เราจะตกแบบ บาลานซ์นะครับ2 ขอนะครับ ตะกั่วนะครับ เยอะมากนะครับตะกั่วประมาณสัก7 ขดนะครับ แล้วก็ใช้ทุ่น ตัวนี้นะครับ ทุ่นตัวนี้เป็นทุ่นของ อาจารย์หน่อยมิล่านะครับซึ่งทำให้ผมตอนที่ เราตกลอยปลาสร้อยที่ห้วยปลาไหลนะครับ วันนี้จะเอามาตกเป็นบาลานซ์2 ขอนะครับ โอเค <laughs> ลุยกันเลยเดี๋ยวจะมืดนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ประกอบสวิงนะเพราะว่า ปลานิลเล็กผมไม่ต้องประกอบนะ เหมือนเดิม ตกเองถ่ายเองคนเดียว
Okay.
โอเคมีการนะครับมีการนะครับ น้ำหรือปลา ยกขึ้นยกลงนิดหน่อยนะ ตอนนี้ก็ลมค่อนข้างจะแรงแล้วนะครับ มีลมแล้วนะครับ นี่นะครับ <laughs> ก้ามปู ผมยังจับอาการทุ่นยังไม่ค่อยได้นะครับนี่ทุ่นตัวนี้ ยังไม่ <laughs> คุ้นมือนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอ สัก นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวให้คุ้นมือสักนิดสัก จังหวะ2 จังหวะนะครับเดี๋ยว ลองวัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้โหตอกสวยนะครับ ยกนะครับยกนิดหน่อยนะครับ มาแล้วนี่
Okay.
<laughs> ปลานิลนะครับ ไปประมาณสัก3 นิ้ว ส่วนวิธีตั้งบาลานซ์2ขอนะครับตั้งยังไงนะครับ แบบที่ผมตั้งแบบนี้นะครับ ก็ เชิญดูได้ที่ YouTube นะครับ YouTube Channel นะครับปลาป่าแม่ออนนะครับผม บาลานซ์2ขอนะครับ ผมได้ทำไว้ตอนเมื่อช่วง โควิดนะครับช่วงที่อ่างปิดนะครับ ตั้งแบบนั้นเลยนะครับ ลงไปก็มีอาการเลยนะครับเห็นนะครับ แสดงว่าปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดนิดหน่อยนะครับ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยฝนจะมาอีกแล้ว ส่วนเหยื่อก็ใช้เม็ดเล็กๆขนาดนี้นะ ปลาเล็กนะครับ โดนนะครับ โอ้หลุด <laughs> หลุดนะครับ ตกสองขอสิ่งที่ต้องระวังก็คือวักนะครับ <laughs> ไม่งั้นคนจะแซวนะครับ ถ้าเราเกี่ยววักเอานะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราใส่สองขอเพื่อวักนะครับ โอ้โหกดนะครับกด ดูนะครับดูนะครับ จังหวะทุ่นเห็นไหมครับ ตอกนะครับเห็นไหมครับตอกสวยงามครับ ตอกสวยนะครับนี่เต็มปากแน่นอน ว้าว นี่นะครับ ใสสวยเลยนะครับตัวนี้ ค่อนข้างจะลุงลังนะเพราะว่า ตกเองถ่ายเองนะครับ ต้องคอยซูมทุ่นด้วยนะครับ โอเคนะครับลงไปก็มีอาการเลยนะ ดูนะครับโอ้โหนี่เป็นอาการปลานะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ ผมจะมีวัดนะว่าต้องซูมอาการทุ่นก่อนนะครับ กดลงนะครับ นี่นะ โดนนะครับ
Wow.
นี่นะครับ อีกตัวนะครับ สวยเต็มปาก เสียดายฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวน่าจะได้สัก ถึงแค่มืด <laughs> อุปสรรคเยอะจริงๆ มีอาการนะครับลงไปก็มีอาการเลยนะครับเห็นไหมครับเห็นไหม สนุกนะครับสนุก ดูเห็นไหมจังหวะตอกนะครับเห็นไหมครับ โดนนะครับ นี่นะครับ น่าจะ 5-6 ตัวแล้วมั้งเนี่ย ปลาทอด กี่ตัวแล้วเอ่ย6 ตัวแล้วนะครับ <laughs> ให้ได้ตัว แบบเห็นตัวจัดๆนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับผมสำหรับยี่สกนะครับ ลงข้อนะครับ การนี้น้ำถ้าจะเดินนะครับ แต่ก็ยังมีการปลานะครับมีนะครับ ลองดูนะครับโอ้โห ดูนะครับ <laughs> โดนเฉยนะครับเต็มปากนะครับ ปลานิลเล็กนะครับ ที่สำคัญคือเหยื่อนะครับ ห้ามเหนียวนะครับแฉะอาจจะปั้น บีบยากนิดนึงนะครับแต่ก็ เอาแค่ ให้มันพอติดขอได้นะครับติดขอได้นะ จริงผมมีเวลาตกปลาแค่ประมาณสัก5 โมงนะครับ5 โมงบางทีผมก็ตกถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ แต่บางทีก็ตกถึงแค่6 โมง 6 โมงกว่าๆนะครับ ดูนะครับโอ้โห นี่อาการปลาแน่นอนนะครับ รอตอกนะครับรอตอกนะครับโอ้ไหลนะครับ ไหลกดยาวนะครับ โดนนะครับ นี่นะครับอุ้ย หลุด นี่นะครับ เน้นว่า balance นะครับจะมีอาการดีกว่าไม้ตายนะครับ หลังจากทดสอบมาหลายวันแล้วนะครับ นี้มัน เป็นปลานิลเล็กนะครับ ตก balance ก็พอได้ มีปลาแล้วนะอันนี้อาการปลานะครับโอ้โห ผมมือไวไปหน่อยนะครับเมื่อกี้ จังหวะสวยมาก โฉบลง ในน้ำนะครับโฉบนะครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย นั่นนะครับนะเห็นไหมครับ จังหวะปลานะครับเห็นไหมไล่ขึ้นมาตอกเห็นไหมครับเห็นไหมครับกดนะครับ โอ้โหสวยงามนะครับตัวนี้ ไซส์ใช้ได้นะครับ ดูเหมือนจะใหญ่กว่าทุกตัวนะครับ นี่
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัด
ตอนนี้ น่าจะเกือบฝ่ามือแล้วนะครับเนี่ย นี่ไซส์สวยเลยนะครับนี่ สวยสวย วันนี้มีคนตกปลาอยู่3 คนนะครับ3 คน มีอยู่ตรงหน้าตู้ไฟ คนหนึ่งแล้วก็ อยู่ หน้าอ่างนู้นนะครับคนหนึ่งนะครับ ก็คือ เงียบสงบนะครับสบายๆนะครับ คนไม่เยอะนะครับ ปลาก็ พอได้นะครับสนุกสนุกนะครับ ใช่เลยนะครับ อ่างแม่ออนนะครับ อันนี้คือเป็นทางเลือกนะครับเผื่อว่าไปที่นู่นที่นี่มันเต็มนะครับคนเยอะหรือว่า ปลาไม่กิน ลองมันที่นี่ดูนะครับที่นี่ช่วงเย็นๆแล้วก็ ช่วงกลางคืนอย่างนี้นะครับ ปลาก็ค่อนข้างกินจัดนะครับปลานิลนะครับ ก็ลุ้นเอานะครับว่า มันจะมีตัวไซส์ ใหญ่ๆมาบ้างหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ ก็เท่าที่เห็นใหญ่ก็ประมาณนี้ประมาณสัก นะลงไปก็มีอาการทุกไม้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับกดนะ กดยกยกกดกดยกยกนะครับเนี่ยเป็นปลานิลแน่นอนนะครับ นะครับ เนี่ยซอยเล็กๆนะครับเนี่ยนะครับ ปึ๊กปึ๊กนะฮะ ตึ๊ก ดูนะดูจังหวะผมให้ดูชัดเลยนะ ซูม จังหวะมี ว้าว นะดูตอกนะครับ แต่ผมจะลองวัดแล้วนะครับ ดูก่อนนะโอเค ทุ่นอยู่ในเฟรมนะครับต้องดูว่าทุ่นอยู่ในเฟรมนะถึงจะวัดได้นะครับ หาย <laughs> อาการหายซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวลุ้นอาการใหม่นะ ไม่ทันนะครับ มันยุกยิกเกินไปนะตัวนี้นะ ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ถ่ายคนเดียวตกคนเดียวนะครับ ถ้ามีคนถ่ายหรือคนหนึ่งตกแล้วก็คนตกคนหนึ่งน่าจะได้เยอะกว่านี้นะผมว่านะ หรือว่าถ้าไม่ถ่ายซะเลยนะครับ จะได้เยอะกว่านี้ <laughs> ถ้าไม่ถ่ายคลิปซะเลยนะครับ แต่ก็อยากให้เห็นอาการทุ่นด้วยนะครับ บางคนไม่เชื่อนะครับ บอกว่าลงไปกินดิ้นทุกไม้นะครับ บางคนไม่เชื่อ ดูนะครับ มันดิ้นยังไงนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยุกยิกยุกยิกนะเนี่ย กดขึ้นกดลงกดขึ้นกดลงนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูชัดๆก่อน โดนครับ โดนนะครับ ตัวนี้ วักหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้ เต็มปากนะครับ เต็มปาก เต็มปากหรือวักนะ ดูกัน โอ้โห โดนหางนะ <laughs> วักนะตัวนี้ ห้อยหางมาเลยนะ อาการมันยุกยิกยุกยิกนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ต้องระวังเลยนะครับ สำหรับการตกสองขอนะครับ อย่าให้มันวักนะครับ <laughs> ไม่งั้นคนอื่นเขาจะหัวเราะเอานะครับ หาว่าเราใส่สองขอเพื่อวักนะครับ ความจริงไม่ใช่นะ โอเค ตอนนี้ก็ มองไม่เห็นแล้วนะครับ กล้อง นี่ ดูผลงานกันก่อนนี่นะครับ ประมาณสัก10ตัวได้มั้งกี่ตัวไม่รู้ครับ 7-8 ตัว นี่นะครับ พอได้นะครับตกประมาณสัก2 ชั่วโมง โอเคอยู่นะครับผมเจอกันครับแม่ออนครับผม balance นะครับ balance ขอเดียวหรือว่า2ขอก็ได้นะครับผม โอเคแล้วเจอกันสวัสดีครับ